ได้
แต่ว่าอันนี้อันนี้ถือว่ายังไม่กระตุกใช่ไหมครับ
ครับให้อย่างนั้น
ปกติมันจะมีพูดพูดด้วยใช่ไหม
แต่เมื่อกี้เริ่มเบาลงนะครับ ตอนแรกมันถึงนี่เลยนะ
อ๋อ อืม
เริ่มเบาลงมาถึงนี่
ครับผม อันนี้หน้าแล้งเนาะ
ครับ
ครับ โอเค เดี๋ยวผมปรับไฟให้แป๊บหนึ่ง
ทีนี้ความร้อนมันเยอะ ก็ไอขึ้นมาก็ติดเล็ก
อย่างนี้ก็ได้ คือวันนี้ ตอนสตาร์ทแรกๆมันไม่ขึ้นเพราะว่าแบตเราก็อ่อน
ครับครับ
แต่ว่าเราชาร์จไว้ก็คงจะสตาร์ทดีได้
อ่า
ก็เร่งขึ้นประมาณจุดที่เรา mark แต่ว่าถ้าสมมุติมันไม่ติดเราเบาลงนิดนึงก่อน
เบา เราก็เบาลงนิดนึง
ครับผม
ขยับนิดเดียวขยับทีละนิด
อ่า
หมวยนี่เราเจาะระบายอากาศไหม
เจาะครับพี่
ไม่ต้องฮะ ไม่ต้องฮะ
เจาะเจาะเจาะครับผม
อ๋อจอฮะเอาจอก็เอา
ครับ จะได้
ก็นี่ก็ระบายแล้วเออนี่ก็
มีรู ลมเข้า เพราะว่าพัดลมก็ทำงานปกติแล้ว
หมุนเวียน
อืม
เดี๋ยวผมนี่ใช้ตรงนี้เลยอาจารย์ อัดเข้าไปเลย
ตอนนี้นั่นแล้ว
สิบแปดแผ่น
รูเข้าไปมันจะหมุนเวียนรูออกรูโอ้
ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้
ที่ที่ผมจะได้ไม่ลง
น้อยเลย
ไม่ได้อาจารย์อาจารย์ขัดไม่ได้เลย ต้องทุกอย่างต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะ โอเคครับ จะเปิดไปนู่นก็เปิดเลยครับ
พี่แดงพี่
ครับ